แห่ย้อนฟังคำพูดของก้อยอรัชพรถึงผู้หญิงข้างกายนิกกี้ ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากมายในโลกโซเชียลค่ะสำหรับประเด็นของก้อยและนิกกี้ที่โยงไปถึงสาวนุ่นสาวหมวยที่มักจะมีงานคู่กับนิกกี้ออกมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นิกกี้ณฉัตรก็ได้คว้าไมค์ฝากข้อความถึงแฟนสาวหลังจากไม่เจอกันหลายวันบอกว่าคิดถึงสุดหัวใจค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยความรู้สึกของตัวเองเพื่อฝากไปบอกอีกฝ่ายว่าหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับถ่ายกันเยอะๆเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ผมรักรองจากแม่ผมพูดเรื่องจริงและผมก็พูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากและก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับอยากให้กลับมานะครับไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วผมพูดถึงแฟนผมฝากลงต่อไปหาเขาด้วยบอกว่าผมคิดถึงเขาชีวิตจริงไม่ค่อยได้คุยครับนี่กล้องเยอะรู้ว่าถึงแน่นอนครับในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นพี่ในวงการอย่างหน่งชาชาชานะคะก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพหน้าจอมือถือของนิกกี้ที่เป็นภาพของก้อยค่ะซึ่งนิกกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยทำให้แฟนๆเข้ามาร่วมส่งหัวใจและปากำลังใจให้กับนิกกี้และก้อยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดก็ได้มีการแชร์คลิปของก้อยที่ได้ตอบคำถามคิดอะไรไหมเวลาที่นิกกี้ทำงานร่วมกับผู้หญิงคนอื่นซึ่งก้อยก็ได้เผยว่ามีเป็นปกติอยู่แล้วมันจะไม่ได้แบบ111แต่มันจะเป็นอารมณ์แบบเกินเบอร์และพูดชื่อไม่ได้เพราะมันจะไม่ดีกับคนอื่นแต่ว่าเป็นเหมือนเขาถ่ายรายการแล้วมันเกินซึ่งส่วนที่เกินเขาจะไม่บอกก่อนว่าจะทำอะไรแต่เป็นคนอื่นมาบอกแล้วเรารู้ประเด็นสำคัญคือเราไม่ติดที่เขาทำสิ่งนั้นแต่ที่ติดคือคนอื่นมาบอกแล้วเขาส่งมาพอเราเห็นเราก็ขึ้นเลยแล้วเราก็พิมพ์ไปบอกว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้แล้วถ้ามีอะไรแบบนี้ต้องบอกเราก่อนถ้าบอกเราเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าไม่บอกเราแล้วมาเห็นเองเรารู้สึกอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของนิกกี้ก้อยจะเป็นยังไงนั้นคงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองจะดีที่สุดค่ะ